เฟย์กับน้องวันใหม่ ฉลองวันเกิดสุดอบอุ่น งานนี้บอกเลยมีน้ำตา มีพี่ๆบ้านฉัตรบริรักษ์อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เรียกได้ว่าปีนี้โตขึ้นไปอีกปี เติบโตเป็นสาวขึ้นทุกวันเลยจริงๆ อยู่ในช่วงเข้าสู่วัยรุ่นอย่างเต็มตัวแล้ว ที่ปีนี้น้องวันใหม่อายุครบ สิบสี่ ปี โดยทางเหล่าเฮียได้เซอร์ไพรส์วันเกิด แต่ก็ไม่วายจะแกล้งด้วยมันเผาทุกปี ก่อนจะถูกเซอร์ไพรส์ด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ ทำเอาน้องสาวคนเล็กถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ โมเมนต์นี้บอกเลยว่าทั้งอบอุ่นทั้งน่ารักและเต็มไปด้วยความรักของพี่น้องบ้านนี้ นี่แหละสาวน้อยที่เติบโตด้วยความรักจากพี่ๆที่เลี้ยงน้องมาเป็นอย่างดี ที่ตั้งแต่น้องวันใหม่ยังเป็นเด็กตัวน้อยๆจนถึงตอนนี้ก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว น้องเติบโตมาท่ามกลางความรักจากพี่ๆที่พร้อม support น้องวันใหม่เสมอในทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะก้าวผ่านในช่วงเวลาไหนก็ไม่เคยขาดกำลังใจจากครอบครัวเลย
คืนนี้แม้มันยาวนาน
ขณะเดียวกันพี่ๆแฟนคลับก็พร้อมใจกันร่วมอวยพรวันเกิดให้กับสาวน้อยคนนี้กันอย่างล้นหลาม น้องวันใหม่คือผู้หญิงที่เติบโตขึ้นมาด้วยความรักจากคนรอบข้างอย่างแท้จริง แถมเผลอแป๊บเดียวน้องวันใหม่ลูกสาวคนเล็กของบ้านฉัตรบริรักษ์ก็โตเป็นสาวแล้ว งานนี้ก็ทำเอาพี่ชายทั้งสามคนต้องไว้หนวดรอ น้องวันใหม่เป็นแก้วตาดวงใจของพี่ๆเสมอที่สัญญากับแม่ไว้ว่าจะดูแลน้องสาวให้เป็นอย่างดี แถมปีนี้ก็จะพิเศษหน่อยมีพี่เฟย์กับพี่ฟางมาร่วมฉลองวันเกิดด้วย ซึ่งพี่เฟย์เขาก็น่ารักกับน้องวันใหม่มาก พร้อมที่จะ support น้องวันใหม่เสมอ และวันเกิดของทั้งสองสาวก็ใกล้กันมากๆ โดยที่พี่เฟย์เขาเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า ส่วนน้องวันใหม่เกิดวันที่ สามสิบ ก็เลยจัดพร้อมกันไปเลย โดยทางครอบครัวก็ถือโอกาสฉลองวันเกิดให้กับสองสาวที่เกิดในเดือนเดียวกัน
ใจฉันนะ ว่าฉันรักเธอมากๆ
ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นและเต็มไปด้วยรอยยิ้มของคนในบ้าน โมเมนต์ตอนที่เฟย์กอดน้องวันใหม่ก็เป็นอะไรที่น่ารักสุดๆ รับรู้ได้เลยว่าพี่เฟย์เขารักน้องวันใหม่มากจริงๆ เป็นภาพที่เห็นแล้วอบอุ่นหัวใจ จนสัมผัสได้ชัดเจนถึงความรักและความผูกพัน รวมไปถึงความเอ็นดูที่พี่สาวคนนี้มีให้กับน้องวันใหม่ และที่ผ่านมาทั้งเฟย์และวันใหม่เขาสนิทกันมากนะคะ เป็นภาพที่อบอุ่นไม่น้อยเลยจริงๆ เวลาไปไหนมาไหนก็ตัวจะติดกันเสมอ พี่เฟย์เขาคอยอยู่เคียงข้างตลอด ซึ่งพี่เฟย์เขาดูแลน้องวันใหม่ได้ดีมาก พี่น้องคู่นี้เขาน่ารักกันจริงๆ เป็นทุกอย่างให้น้องได้เสมอ เรียกได้ว่าอยู่ในทุกช่วงโมเมนต์วันสำคัญของชีวิต ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่เฟย์เขาก็ทำหน้าที่เป็นทั้งพี่สาว เพื่อนและที่พึ่งทางใจ คอยอยู่เคียงข้างน้องวันใหม่ในทุกช่วงเวลาสำคัญ สัมผัสได้เลยว่าทั้งความรักทั้งความใส่ใจและการ support ที่มองน้องวันใหม่เหมือนกับน้องสาวแท้ๆ ทำให้หลายคนอดชื่นชมไม่ได้ว่าน้องวันใหม่คือเด็กผู้หญิงที่เติบโตมาท่ามกลางความรักจากครอบครัวที่มีพี่ๆคอยดูแลและเป็นกำลังใจให้เสมอ จนกลายมาเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่แฟนๆต่างยกให้เป็นครอบครัวที่น่ารักมากที่สุด